เอฟ เก้า เกินคาด จากนักล่าฝัน True เอ เอฟ เก้า ครับ ที่นำทีมโดยน้องไอซ์พรพัฒสอนชัยอนันต์นิธิ สุดยอดนักล่าฝัน True เอ เอฟ เก้า และร่วมกับศิลปิน True เอ เอฟ เก้า ทั้ง สิบสอง คน ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือใน สิบสอง คนนี้ ก็รวมไปถึงน้องเนส หรือนิสาชนลิ้วไทยสงฆ์ซึ่งไม่ใช่อื่นไกลนะครับ ก็เป็นลูกหลานของชาวจังหวัดขอนแก่นของพวกเราเอง ยังไงก็ตามพรุ่งนี้นะครับ แฟน เอ เอฟ ที่ติดตาม เอ เอฟ มาตลอด ก็อย่าได้พลาดนะครับ อย่าได้ลืมมาชมและก็เชียร์กันตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปของวันพรุ่งนี้ครับ ในกิจกรรมทั้งสองนี้ก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรม